มีคนขอเข้ามาเยอะมากรีวิว Dream Super Cub ของตาเล็กหน่อย
หน้าสาม
ใช่เหรอ
ใช่ห้าสามล่างเดิม
<laughs> เดี๋ยวไปดูดีกว่าไหนคันไหนคันไหนเข้าไปดูเลย
นี่ครับ
นี่สองนิ้วสี่นิ้วเข้าไปได้เลยนะตาเล็ก
ใช่
โอ้โห
ห้าสิบสามล่างเดิม
โอ้โหตาเล็กมันไม่มีประกัน แม่งดังเหมือนรถแข่งเลย สวัสดีครับผมวันนี้ผมยังอยู่ที่บ้านตาเล็กนะครับผมมีคนขอเข้ามาเยอะมากรีวิว Dream Super Cub ของตาเล็กหน่อยนานมากแล้วนะครับผมแต่ผมไม่ได้รีวิวทีพอจะรีวิวตาเล็กบอกว่ารถพังบ้าง อะไรบ้างข้อขาดบ้างอันลูกติดบ้างนะครับผมวันนี้คือได้โอกาสแล้วนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่ step เดิมที่เพื่อนๆเคยขอกันมานะครับผมมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับผมผมหมายถึงเครื่อง นะครับผมบะเริ่มเทิมเลยนะครับผมโอเคนะผมไปไปเจอตาเล็กกันเลยไป สวัสดีครับผมตาเล็ก
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วเป็นไงเมื่อก่อนตาเล็กมีคนขอมาเยอะว่าพี่รีวิว Dream Super Cub ของตาเล็กหน่อย
ใช่ครับ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าตอนนั้นตาเล็กมีด้วย มันมีอะไรดีอะตอนนั้นเอาเอาตอนนั้นตอนนั้นนะ
ตอนนั้น ตอนนั้นหน้าเป็ดจักอ่ะ
อ่าแล้วทำไมไปหวดไปหวดเพื่อนมายังไง
แล้วทีนี้ ใช่
แล้วเพื่อนเขาว่ายังไงโกง
ไม่อยู่มาอยู่มาเลยใช่
จริงเหรอ ไปหวดกับพวกลูกอะไรลูกเดิมลูกห้าสาม
ห้าสามห้าหก
<laughs> แล้วไปหวดกับเพื่อน
ร้อยว่าแบบมาลูกห้าเก้าอะไรแบบเนี้ย
อ๋อคือเราพาไปหวด
ใช่เมียผมขับเองนะแต่ว่า
อืม สุดจริงนะ
ใช่
ไม่ว่ารุ่นไหนก็สุดจริงๆแล้ววันนี้เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปฮะเป็นหน้าสาม
ใช่เหรอ
ใช่ห้าสามล่างเดิม
เดี๋ยวไปดูดีกว่าไหนคันไหนคันไหนพาไปดูเลย
นี่ครับ
นี่คันนี้เลย
ใช่
มันมีอะไรดีอะตอนนี้คันนี้
ห้าสาม
สภาพแบบมีกระจกมีตะกร้านี่มันใช่รถแว้นเหรอ
รถ ไม่ใช่รถจ่ายตลาด
รถแต่ตลาดเหรอลูกใหญ่ไหม
ลูกห้าสามล่างเดิม
รถรถมีประกันไหม
ไม่มี
ไม่มีประกัน
มากินดาดเป็นเดียว
โอเค เดี๋ยวเอาตาเล็ก
ครับ
มาตาเล็กทำอะไรบ้างคันนี้มาว่าเลย มาดูนะ
ก็ เป่งชุดหน้าเอาข้างล่างก่อนนะ
อ่าข้างล่าง
ซื้อบอกโจ๊กด้วยสิบไอ
ร้อยสิบไป อ่าบอตาเล็กแปลงดิส
กึ่งสับ ใช่ครับ
ครับ
สับที่ร้านเบ๊ก
อ่าอ๋ออ๋อยังมีอยู่เหมือนเดิมอีก
มียังมี
อ่า ครับทำอะไรมาอีก
แล้ว แล้วก็เปลี่ยนจาน
จานจานนี้เป็นของอะไรตาเล็กนี่
ไม่แน่ใจ
จานแท้ไหมตัวนี้
เตะ
แท้แท้ต้องยังไง
ใช่ นี่ รวม
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไอ้นี่คืออะไรหายไปตาเล็ก
หมุดหมุด
เฮ้ยแล้วมันจะน่ากลัวไหมตาเล็กแบบนี้
มีกลัวครับอยู่
แล้วเวลาขี่ขี่แล้วมันไม่หลุดอ่ะ
ไม่หลุด
แล้วเวลาขี่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไหม
มีมันเป็น จานเตะไงไม่นะก็แก๊กก็แก๊กที่ก็บอก
ไม่ใช่จานเซอันนี้จานหมุดหลุด
ใช่ครับ
เอามีอะไรอีกตาเล็ก
ก็ปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊มสล็อต
ร้อยสิบไอ
ใช่ครับร้อยสิบไป
ทำเท ไอชุดหน้านี่ตาเล็กเป็นมือสองอะหรือไงพวกนี้ปั๊มปั๊มนี่
ชุดหน้านี้ไอ้ปั๊มมันมือสองมาพร้อมสายเดิม
อ่า สายเดิมนี่โหลดเท่าไหร่ตาเล็กรถได้ตัดแกนตัดโชคเลยไหม
ตัด ตัด
ตัดแกนไปกี่นิ้ว
ไปประมาณสองนิ้ว
สองนิ้วเลยเหรอ โอ้แล้วโหลดอีกไหมพอตัดแล้วโหลดอีกไหมไม่โหลดแล้ว
ไม่รู้เลย
โอ้สองนิ้วเลยเหรอขี่ได้เหรอขี่ยากนะ
ต่ำเกิน ขี่ได้
สองนิ้วเลยเหรอ
ช่วงยุบมีนิดเดียว
อืม อืมโอเคอ่ะตาเล็กเหลืออะไรอีก
ก็มีจุกลม
จุกลมของอะไรเนี่ยตัวนี้เอิญ
เงิน
ตัวหนึ่งครับ
ครับ
ขอบล้อเป็นของ
ไอ
Excel
Excel ครับ
ตัวนี้คู่เท่าไหร่เล็กสองพันไหม
สองพัน
อืมครับผมยางหน้า
แล้วก็มีก้านนาคุม
อ๋อนี่การนคมด้วย
นานเนี้ย
นานแล้วขึ้นเองไหมตาเล็กนะขึ้นล้อ
ไม่ครับ
อ๋อจริงเหรอขี้โม้เหลา
ไม่ไม่ไม่ขึ้น
ขอบล้อ สองพัน ยางเป็น ไอ อาร์ ซี Sandus
ไอ อาร์ ที ใกล้ครับ
ตัวนี้หาได้อีกเหรอตาเล็กตัวนี้เส้นเท่าไหร่ตาเล็กตัวนี้
ไม่แน่ใจนะ
ประมาณสี่ห้าร้อยได้ไหม
ได้
หมดเร็วไหม
หมดจ้านะ
หรือว่าไม่ค่อยได้ขับ
ใช่จอด
อืมช่างเล็กช่างเล็กตุ้มขาอ่าโอเคเอ้ยนี่นี่ตาเล็กนี่นี่อะไรนี่อันนี้ตาเล็กอะไร นำเสนอหน่อย
ที่ อะ
นำเสนอหน่อยตัวนี้เรียกว่า
ตะไอ้ที่ตั้งตะกร้านะ
อันนี้ตาเล็กทำเองใช่ไหม
ตามเองครับ
ตาเล็กทำเองแล้วก็
ให้เบกเชื่อมไหมเชื่อมเก็บ
อ๋อแต่ว่าไอ้รอยดัดอะไรนี่คือตาเล็กจัดการเองหมดเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาถ้าทำอยู่เท่าไหร่เล็กเป็นพันไหม
เป็นปัน
เป็นพันใช่ไหมเพราะเพราะว่ามันทำยากใช่ไหมแข็งแรงไหมอันนี้มันเลทเลทตันไหมตาเล็ก
ทำยาก ใช่ แข็งแรง ลีดตันเลยครับ
เลทตันเลยนะโอเค สวยนะตัวนี้ อืมอันนี้มันอันนี้มันตะกร้าของดีมร้อยไหมตาเล็ก
ดีมร้อย
แล้วมันใส่กันลงเหรอหรือว่าหรือว่าหรือว่าเป็นเพราะไอ
ใส่ลง
ไอตัวนี้ตะตั้งของเราตาเล็กทำมาสำหรับ Super Cub หรือว่าทำมาสำหรับดีมร้อย
ซุปเปอร์ครับ
อ๋อได้ใส่กันลงใช่ไหมอืมโอเคอ่ะ มีอะไรอีกตาเล็กตรงนี้
ก็มีจุดหลัง
ด้านหลัง ชุดหลังโช้ค
มีโจ๊ก
ไวเอสจีซีรีส์ตัวหนึ่ง
ไว้ ใช่ครับ
สูงเท่าไหร่ตัวนี้สามร้อยหรือสามร้อยยี่ตาเล็ก
สามร้อยยี่น่าจะ
สามร้อยยี่ไหมสามร้อยยี่สามร้อยยี่นี่ความเดิมของของ
ต่ำ
Super Cub ไหมตาเล็ก
ไม่แน่ใจนะซุปเปอร์ครับสามร้อยยี่
มันเหมือนร้อยสิบไอไหมไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือนของอันนี้ความยาวเท่ากับของร้อยสิบไอเอามาใส่
อ๋อเอาเอาโช้คร้อยสิบไอมาใส่สามร้อยยี่มาใส่
ใช่ครับ
ก็ต่ำลงไหมวะนิดนึงเนาะ
ต่ำลงนิดนึง
นิดนึงเนาะอืมแล้วก็พวกอาร์มชุดหลังอะไรเนี่ยตาเล็ก
อาร์มเป็นของ ตะของดำ
ตามคลองเตยครับผมรถ
ใช่ครับ
Super Cub แต่ว่าใส่ท่อร้อยยี่สิบห้า ทำไมอ่ะใส่ท่อร้อยยี่สิบห้าทำไมอ่ะ
ไม่ ใส่ท่อเลยว่ามันดังดี
ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> เริ่มเทิมเลยนะ
ไม่ดังดี
<laughs> อ่ะโอเคดุมหลังอะไรไม่ต้องแปลงนะตาเล็ก
ดุมหลังไม่เป็นไงเบิกใหม่
มีอะไรอีกบ้าง เบิกใหม่
มีมือลิง
เบอร์เลงครับ
ก็ มีก้านเบรก
ก้านเบรกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้ฝาดำแบบแบบยึดนะยึดยึดนะโอเคอุ้ยตาเล็ก
ใช่
อะไรนี่ นี่อะไร
ปากโต้
<laughs> นี่สองนิ้วสี่นิ้วเข้าไปได้เลยนะตาเล็ก
ใช่
โอ้โห นี่สูตรสูตรเลย
ไม่เอาใยไว้ก่อน
ใหญ่ไว้ก่อน
ใช่
ใช่เหรอตาเล็ก
ขู่เพื่อนขู่เพื่อน
อันนี้ไส้สูตรใหม่ของพี่เอ็กซ์ไหม
ใช่ครับ
สูตรใหม่ใช่ไหมอืม
สูตรใหม่ห้าสาม
สูตรใหม่
หลังเดิมนี้ตัวแรง
ห้าสามยัง ยังยังยังจะห้าสามอยู่อีก
ห้าสามวิ่งเทียมสองร้อยเมตรนะ
ทำไมอ่ะ
เกินจากนั้นวิ่งไม่ได้
ทำไม
ต้องมาลดกำลังอัดก่อน
โอ้โหจริงเหรอเอานี้ไว้ขี่เล่นเหรอ
ครับ
โหแรงอันนี้
ไม่เร่งห้าสามเอง
ยังยังจะห้าสามอยู่อีก <laughs> อ่ะตาเล็กฝั่งนี้โอ้โหโซ่สเตอร์
ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมีเบาะ
เบาะ อันนึง
ใช่ครับ
อันนี้ยังเป็นทรงกลางอยู่นะตาเล็กนะ
ตรงกลาง
อืมนั่งสบาย โอเคตาเล็กด้านหลังสเตอร์หลังนี่เท่าร้อยสิบไอเลยไหม
ใช่ครับมันมันระดับมันประมาณนี้ไปแล้วสิไปห้าสามพวกอะไรแบบนี้
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ตอนห้าแปดชักห้าตาเล็กทดอยู่เท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นสิบ สิบห้าสิบหกเนี่ยยี่สิบสี่
โอ้ท้ายมันไปเท่าไหร่ร้อยหกสิบกว่าจี
ไม่แน่ใจไม่เคยวัดจี
แรงดิอย่างนั้นแต่ไม่คือไม่ต้องถามล้นอยู่แล้ว
ไม่ต้องถามจมเลย
จมไปเลยนะ
ใช่ครับ
อืม แล้ววันนี้ก็มาสิบเท่าไหร่
ตอนนี้เป็นสิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่ห้า
แล้วทำไมไม่ใส่สิบหกยี่สิบห้า
วิ่งสั้นๆก่อน
อ๋อ
ยังวิ่งยาวไม่ได้ที
อืม <laughs> แต่ว่าฝาเครื่องมันจะแปลกๆแล้วนะคันนี้นะตาเล็ก
มันไม่พ่นพ่นสีดำครับ
อ๋อพ่นสีดำ
ใช่
เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า Super Cub มันมีฝา มันมีฝาตรงนี้ด้วยเพิ่งรู้นะ
มีตัวใหม่เจาะมันเจาะได้
อ๋อ อืมเลอะเทอะแล้วแหละ <laughs> มาดูข้างนี้ดีกว่าตาเล็กเครื่อง
ครับ
ตอนนั้นตาเล็กบอกว่าเป็นร้อยสิบไอห้าแปดชักห้า
ใช่ ใช่ครับ
แล้วทำไมอยู่ดีมาวางเครื่องอันนี้เครื่องอะไรวะเนี่ย
เครื่อง เอ็ม
เอ็ม เอ็กซ์ หรือว่าเครื่องร้อยยี่สิบห้าตัวนี้
เครื่องร้อยห้าแต่ซื้อเครื่อง เอ็ม มาฝากัดกับฝาจันไกวชุดจันไกว
โอ้โห เพื่อ
จะเป็นเกงเป็นเอฟ
ทำไมเครื่องเครื่อง เอ็ม
ซี
ถูกกว่าเครื่อง เอ็ม ถูกกว่าซื้อมาตอนนั้น
แม่ก็ขายถูกกันเลยเลยซื้อมา
เอาจริงเหรออ๋อเลยเอามาทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
ทั้งกล่องไฟชุดไฟหมดเลยไหมตาเล็ก
ไม่เครื่องเปล่าๆตอนล่างอย่างเดียว
อ๋ออ๋อมีแต่ท่อนล่างอ๋อขายถูกเลยเอามา
ใช่ครับ ขายถูกเห็นก็ขายถูกก็ร้อนตัง
อ๋อก็เลยเอามา อืม โอเคตาเล็กสเต็ปตามสเต็ปกัน ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามหลังเดิม
ในในดูดิ ห้าสามบ้าเลย
แล้วไม่มีปักกินเห็นไหมผมบอกแล้ว
นี่ประเกนเออนี่มันเสื้อของอะไรนี่ ฮะนี่มันเสื้ออะไรนี่ตาเล็กไม่ใช่เสื้อร้อยยี่สิบห้าแม่นี่
ไม่เสื้อของซี
ไม่ใช่นี่
เอ็น ซี
อยากให้ตาเล็กเปิดให้ดูจังเลยนี่
เปิดได้
เปิดได้ไหม
เปิดได้
ตาเล็กมาดูฝั่งนี้ดีกว่า
ครับ
อะไรนี่ตาเล็ก
ฮะ
อะไรนี่ โอ้มาเริ่มเทิมเลย
เอา
บอกสเต็ปก่อน
สเต็ป
ตาเล็กเมื่อกี้ตอนต้นคลิปเราพูดกันว่ารถไม่มีประเก็น
ไม่มีปักกิน
ไม่มีประเก็น
ไม่มีเลย
ไม่มีประเก็นจริงๆเลยโอ้โหตาเล็กมันไม่มีประเก็นจริงๆ
แต่เสื้อมันยาวเกินไป
โอ้โห นี่เสื้อถ้าเสื้อถ้าเทียบเป็นประเก็นนี่กี่เมตรตาเล็ก
อ่าประมาณสิบหกมิล
สิบหกเลยเหรอ ว้ายตายเลย น็อตก็ยึดได้ครบด้วย
รถไล่เบา
โอ้โหตาเล็กเสื้ออย่างเดียวกี่บาทกี่พัน
เสืออย่างเดียวไม่แน่ใจเขาให้มา
เอาไว้มามาตีปอกเอง
ใช่ครับ
เรือนก็เริ่มเทิมเลยเรือนเท่าไหร่ตาเล็กสาม
เงิน สามร้อย ซี บี อาร์ สามร้อยครับ
ซีเบียสามร้อยหัวฉีด
หัวจิตเป็นสามร้อยซีซี
สามร้อยได้ไหม สามร้อยซีซีน้ำมันอะไรคันนี้
น้ำมัน อี สิบเลย
อี ยี่สิบตาเล็กไม่ค่อยไล่ อี แปดห้าเลยเนาะ
ไม่ครับปั๊มยากด้วย
อ๋อมีไงหัวอิดไง
บางที่เวลาไป ไม่เวลาไปบ้าน แฟน
อ๋อ มามา step อะไร step step
โอ้โห จักเจ็ด
ใช่เหรอผมได้ยินมาว่าเจ็ดสิบชักเจ็ดไม่ใช่เหรอ
ถอดก็ได้
<laughs> ตอนแรกประกอบกับเองนะ
ได้
<laughs> หกสิบหกชักเจ็ดเลย
ใช่ครับ
กอง
กล่อง เอ บี ไอ
ถ้า step นี้รับอยู่ตาเล็กรับอยู่เท่าไหร่
อยู่ประมาณสามหมื่นสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าแต่ว่าเป็นเสื้อเสื้อเสื้อเดิมไหม
เสื้อนี้ก็ได้
เสื้อนี้ก็ได้ใช่ไหมสามหมื่นห้าเลยเหรอ
ใช่
โห สุดจริงๆนะ
ใช่
<laughs> อันนี้เป็นหัวร้อยยี่สิบห้านะตาเล็กเนาะ
ไหวไรป่ะ
อืมไม่ใช่ปลาวาฬนะแต่ดูท่อนล่างนี่เหมือนปลาวาฬนะตาเล็กเนาะ
ใช่ครับ
โอเคตาเล็กติดเครื่องกันดีกว่าสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าหรือสตาร์ทนิ้ว
เครื่อง สตาร์ทตัดมือได้
สตาร์ทมือได้
เนี่ยเดี๋ยวใส่เกียร์แล้ว
ติดเลยติดเลยผมถามติดเลย
ไม่ติดเลย
โหแม่งบ้า โอ้สิบหกชักเจ็ดเหรอใส่อะไรตาเล็กแป๊บเหรอ
ใส่แป๊บ
โอ้โห ดังเกินเอาเบิ้ลสักสักพองาม แม่งดังเหมือนรถแข่งเลย โอ้โห ดังเหมือนรถแข่งเลยนะเล็กหกสิบหกชักเจ็ด
ใช่
ขอท่อแม่งเบิ่มเทิมเลยอันนี้พี่เอ็กจัดมาให้เลยใช่ไหมตาเล็ก
ใช่ครับปิ๊กจะได้
โอ้โหตาเล็กควันเองหรือเปล่า
วันนี้งานนี้
ควันเองโอ้โหสุดว่ะตาเล็ก โอเค
ปิ๊กเชื่อม
อืม สุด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 จริงๆอ่ะตาเล็กประมาณนี้ถ้ารับงานเครื่องอะไรคือติดต่อเฟซตาเล็กเลย
ได้ครับ
ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะ
ครับ
โอเคขอบคุณตาเล็กครับผม
ครับ
หายคาใจแล้วนะ แต่อย่าไปขี้โกงเพื่อนบนถนนมากแรงนะ
ไม่ได้กี่โกง
<laughs> โอเคตาเล็กสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ